ปัญหาขยะมูลฝอยในประเทศไทย ถือเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมสำคัญที่เกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจในการคัดแยก และนำขยะที่ยังมีประโยชน์กลับมาใช้ซ้ำ ก่อให้เกิดปริมาณขยะสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างภาระให้กับภาครัฐในการหาทางกำจัดขยะเหล่านี้ เช่นเดียวกับที่บ้านตลุกหมู ตำบลหนองกลางดง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี แต่ละครัวเรือนก่อให้เกิดขยะเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมขยะเหล่านี้ถูกทิ้งตามพื้นที่สาธารณะของชุมชน ขาดการจัดการที่เหมาะสม เนื่องจากประชาชนไม่ได้คัดแยกขยะ โดยเฉพาะขยะอินทรีย์และเศษอาหารจากครัวเรือน จึงก่อให้เกิดความไม่เป็นระเบียบและส่งกลิ่นรบกวน
ก็สภาพปัญหาของ หมู่บ้านเรานะครับหมู่สี่บ้านตะลุหมูนะครับตำบลหนองกลางดงของเรานะครับก่อนที่จะมีการ บริหารจัดการเรื่องขยะเนี่ย สภาพโดยทั่วไปของหมู่ที่สี่นะครับเกี่ยวกับขยะเนี่ย ส่วนมากแล้ว ขยะค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มันอยู่ตาม ถนนหรือว่าที่สาธารณะลำคลองเนี่ยก่อนหน้านั้นปัญหาเยอะมากแล้วโดยเฉพาะขยะที่ลำคลองเนี่ยส่วนมากชาวบ้านไม่มีการ ไม่มีความรู้เรื่องการคัดแยกนะครับก็จะทิ้ง ตามลำคลองเป็นส่วนใหญ่ ขยะที่อยู่ตามถนนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นขยะสัญจร โดยที่ผ่านไปผ่านมาแล้วทิ้ง
ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้นำชุมชนจึงอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนลดขยะจากต้นทาง โดยเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ เรียนรู้การใช้ประโยชน์จากขยะ มีการกำหนดกติกาในชุมชน ภายใต้แนวคิด เปลี่ยนขยะเป็นรายได้ ด้วยการคัดแยกขยะไปจำหน่าย และแปรรูปเป็นสินค้าจำหน่ายสร้างรายได้เสริมเริ่มต้นด้วยการส่งเสริมการนำถุงผ้าไปจ่ายตลาด ลดการใช้ถุงพลาสติก ซึ่งเป็นปัญหาขยะสำคัญของหมู่บ้าน โดยมีจุดแข็งที่ทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ คือผู้นำชุมชนและแกนนำหมู่บ้านให้ความสำคัญ เน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และมีเอกชนมาตั้งจุดรับซื้อขยะรีไซเคิลไม่ไกลจากชุมชน
มีเรามีถุงผ้าครับถุงผ้า ส่วนขยะพลาสติก ที่เราไปซื้อของมาอะไรต่างๆนานาก็เอามาใช้ มาใช้โดยที่ว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนล้างทำความสะอาดอะไรต่ออะไรแล้วเก็บไว้ใช้ต่อไปครับ
แม้การดำเนินการในช่วงแรกจะทำให้ขยะในหมู่บ้านลดลง แต่การกำจัดขยะที่เหลืออยู่ยังคงเป็นภาระของภาครัฐที่ต้องจัดเก็บ และเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางดงไม่มีรถจัดเก็บขยะ การแก้ไขปัญหาในระยะที่สองจึงเป็นการปรับวิธีคิดของคนในชุมชน เริ่มจากการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง การออกแบบทุกกิจกรรมให้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมคิด ร่วมกันวางแผน ดำเนินการ ประเมินผลและรับผลประโยชน์ร่วมกัน สร้างสำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมของชุมชน ด้วยการจัดการขยะในครัวเรือนด้วยตนเอง เช่นการนำขยะอินทรีย์และเศษอาหารที่เหลือทิ้งไปเลี้ยงไส้เดือน และนำมูลไส้เดือนไปทำปุ๋ยปลูกผักสวนครัว ลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร สอนวิธีนำขยะถุงพลาสติกมาล้างและอัดแน่น เพื่อส่งขายให้กับร้านรับซื้อขยะ การนำขยะมาสร้างผลิตภัณฑ์เครื่องใช้เครื่องประดับจำหน่ายเพิ่มรายได้ ทำให้มีบ้านตัวอย่างในการจัดการขยะ ครัวเรือนต้นแบบสิ่งแวดล้อมสะอาดบ้านน่าอยู่จำนวน สิบ หลังคาเรือน
ทั้งกติกาชุมชนที่สร้างกฎเข้ามาบังคับในหมู่บ้านก็ดีอะไรก็ดีหลายอย่างปรากฏว่าการบังคับไม่ได้ผลครับ มาได้ผลตอนที่ว่าเราเริ่มคณะกรรมการเริ่ม เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ โดยให้ ใครที่ให้ความร่วมมือ จะมีป้ายเกียรติคุณไปไปมอบให้ เราจึง จัดการประกวดหมู่บ้านขึ้นมานะครับประกวดหมู่บ้าน ครัวเรือนต้นแบบสิ่งแวดล้อมสะอาดบ้านน่าอยู่เนี่ยคัดเลือกขึ้นมา ก็ปรากฏว่า ครัวเรือนที่ได้รับ เขาก็ดีใจแต่ครัวเรือนใกล้เคียงก็อยากจะได้อันนี้คือแผนที่เราจะวางแผนต่อ ให้หมู่บ้านของเราเนี่ยมีความร่วมมือขึ้นมาเรื่อยๆครับอันนี้อันนี้คือได้ได้ได้ผลอย่างมากเลยครับ ผลลัพธ์คือเราได้ ได้ความ เข้มแข็งของชุมชน ชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วขยะในพื้นที่ลดลงแล้วก็สามารถนำขยะเนี่ยมาเป็นนวัตกรรมต่อยอดได้ และสิ่งที่สำคัญนะฮะหมู่บ้านเราสะอาดขึ้นแล้ว สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนใกล้เคียงที่จะมาดูงานในพื้นที่ของเรานะครับอันนี้คือผลสำเร็จที่เราได้นะครับ
หลังจากการริเริ่มนวัตกรรมลดขยะจากต้นทาง พบว่าหมู่บ้านตลุกหมูมีขยะลดลงถึงร้อยละเก้าสิบแปด ชาวบ้านมีรายได้จากการจำหน่ายขยะรีไซเคิล สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนขยะที่เหลืออีกร้อยละสอง เป็นขยะย่อยสลายยากไม่คุ้มค่าในการจำหน่าย ได้นำไปเป็นวัสดุในการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่มีต้นทุนต่ำ เพื่อกักเก็บน้ำทิ้งจากครัวเรือนลงใต้ดิน สร้างความชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนดิน โดยขณะนี้มีธนาคารน้ำใต้ดินแล้ว ยี่สิบห้า แห่ง และจะจัดทำให้ครบทุกครัวเรือนในอนาคต
ปัญหาของเราที่เราแก้ไม่ได้ตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ไม่ได้ว่าตัวเนี้ยมันไม่สามารถขายได้เราก็ใช้วิธีการ เอาตัวนี้ยัดลงไป นะครับแล้วก็มาทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับพื้นที่ของเราเนี่ยณตอนนี้ทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ย ต่อไปนี้เราจะต้องเก็บน้ำทุกหยด ที่มีอยู่ในพื้นที่ไม่ให้ไปไหนให้อยู่ในบริเวณบ้านของเรา โดยใช้ตัวนี้นะครับถามว่าใช้ตัวนี้ใช้จากขยะเนี่ยนะครับขยะสร้างประโยชน์ได้ทั้งหมดไม่ได้เป็นภาระ ต่อภาครัฐด้วยซ้ำไป เราก็ได้ดำเนินการอย่างชัดเจนแล้วตอนนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับให้กับผู้คนที่อยากได้ ได้เห็นนะครับกับการแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณ สองแสน สามแสน หรือล้านสองล้านเพื่อทำท่อระบายน้ำนะครับตรงนี้ชัดเจนมากๆนะครับเกิดจากพวกเราชาวบ้านชุมชนร่วมกันในการที่จะ สร้างความสำเร็จในตรงนี้นะครับ
โครงการนวัตกรรมลดขยะจากต้นทางของหมู่บ้านตลุกหมู ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภาครัฐในการจัดเก็บขยะ เพราะคนในชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากขยะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใต้แนวคิดผู้ใดสร้างขยะ ผู้นั้นต้องกำจัดขยะด้วยตนเองทำให้หมู่บ้านตลุกหมูเป็นหมู่บ้านต้นแบบการจัดการและใช้ประโยชน์จากขยะ กระตุ้นให้คนในหมู่บ้านมีจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เกิดความยั่งยืนในการดำเนินการเพราะเป็นการริเริ่มจากคนในชุมชนด้วยการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง อีกทั้งยังต่อยอดนำไปสู่การมอบหมายนโยบายจากผู้บริหารของจังหวัด ให้ทุกท้องถิ่น บริหารจัดการและใช้ประโยชน์จากขยะด้วยตนเอง เพื่อสร้างชุมชนปลอดขยะให้กับจังหวัดอุทัยธานีต่อไป